ครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้เรามาพูดคุยกันต่อในเรื่องของสิทธิและสวัสดิการอื่นๆของอปพรหรืออาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนนะครับ ซึ่งนอกเหนือจากค่าตอบแทน นะครับ ค่าตอบแทนในการปฏิบัติงานแล้วเนี่ยนะครับ ก็ยังมีสิทธิอื่นๆที่อปพรจะได้รับด้วยนะครับ ซึ่งตามหนังสือของกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นที่มทศูนย์แปดหนึ่งศูนย์จุดสี่ ทับวหนึ่งเจ็ดเก้า ลงวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ เป็นเรื่องสิทธิสวัสดิการของอปพร เราลองมาดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนอกเหนือจากค่าตอบแทนนะครับ สิทธิ ในข้อแรกนะครับ ก็คือเงินสงเคราะห์กรณีเสียชีวิต หรือทุพพลภาพขนาดหนัก ตามพระราชบัญญัติสงเคราะห์ผู้ประสบภัย เนื่องจากการช่วยเหลือราชการ การปฏิบัติงานของชาติ หรือการปฏิบัติหน้าที่มนุษยธรรม พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ประกอบกับกฎกระทรวงกำหนดหลักเกณฑ์ เงื่อนไข และอัตราในการจ่ายเงินสงเคราะห์ และกำหนดลักษณะของความพิการ ทุพพลภาพขนาดหนัก จนเป็นอุปสรรคสำคัญยิ่งในการประกอบอาชีพ หรือในการดำรงชีพ พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นะครับ นี่เป็นเงินสงเคราะห์กรณีเสียชีวิตหรือทุพพลภาพนะครับ ในข้อสอง เงินสงเคราะห์จากมูลนิธิอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน กรณีเสียชีวิตทุพพลภาพ พิการ หรือสูญเสียอวัยวะ ซึ่งแพทย์รักษารับรักษาไว้เป็นผู้ป่วยในเกินกว่า สาม วันนะครับ ตามประกาศมูลนิธิอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน เรื่องหลักเกณฑ์การสงเคราะห์อาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนที่ได้รับอันตรายจากการปฏิบัติหน้าที่ลงวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า สาม การจัดหาเครื่องแต่งกายชุดฝึก อปพร หรือชุดปฏิบัติการ อปพร รวมทั้งบัตรประจำตัวอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน วุฒิบัตรอาสาสมัคร อาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน และเข็มเครื่องหมายอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน โดยท้องถิ่นอาจพิจารณาตั้งงบประมาณและเบิกจ่ายได้คนละไม่เกิน สอง ชุดต่อปี ตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการเบิกจ่ายค่าวัสดุเครื่องแต่งกายของเจ้าหน้าที่ท้องถิ่น พศสองพันห้าร้อยหกสิบ สี่ การเบิกค่าใช้จ่ายให้กับอปพรกรณีเดินทางไป ฝึกอบรมหรือมีคำสั่งให้เดินทางไปราชการตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยค่าใช้จ่ายในการฝึกอบรมของท้องถิ่น หรือระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปราชการของเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นแล้วแต่กรณี ห้า การลดหย่อนอัตราค่าโดยสารรถไฟเป็นรายบุคคลในอัตราร้อยละยี่สิบทุกระยะทาง เฉพาะการเดินทางในรถนั่งชั้นสามธรรมดา ค่าธรรมเนียมต่างๆที่มีไม่ไม่ลดให้นะครับแต่ว่าลดร้อยละยี่สิบของ อัตราค่าโดยสารนะครับในช่วงสี่เดือน ระหว่างเดือนมิถุนายนถึงกันยายนทุกปีตามหนังสือศูนย์อาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนกลาง นะครับ หก การลดหย่อนค่าโดยสารรถประจำทางของบริษัทขนส่งจำกัดในเส้นทางรถโดยสารประจำทางหมวดที่สองระหว่างกรุงเทพกับต่างจังหวัดและหมวดสามระหว่างจังหวัดลงร้อยละยี่สิบเฉพาะค่าโดยสารไม่รวมค่าธรรมเนียมที่บริษัทขนส่งจำกัดเป็นผู้ได้รับใบอนุญาตประกอบการขนส่งนะครับมาใน ข้อเจ็ดนะครับการใช้เครื่องวิทยุ คมนาคมของทางราชการในการปฏิบัติหน้าที่ตามที่ได้รับมอบหมายเป็นลายลักษณ์อักษรนะครับ ในภารกิจของอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนโดยกรมป้องกันบรรเทาสาธารณภัยเป็นผู้ควบคุมดูแลนะครับ ข้อแปดสิทธิในการเสนอขอพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ อันเป็นที่สรรเสริญยิ่งดิเรกคุณาภรณ์โดย อาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนสามารถนำส่งเรื่องขอขอเสนอพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ให้กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเพื่อดำเนินการได้นะครับ นี่คือสิทธิสวัสดิการอื่นๆนอกเหนือจากค่าตอบแทนของอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนหรืออปพรนั่นเองนะครับ